สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่เต้เช่นเคยครับไม่เจอกันนานแต่วันนี้นานๆทีเอาของดีมาฝากครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Almera นะครับปี สองพันสิบแปด นะตัวนี้เป็นโฉม Sportech เรียบร้อยเลยมาพร้อมกับโฉมหน้า Minor Change เรียบร้อยนะครับไฟหน้าฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟ daytime ให้เรียบร้อยแล้วรออย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับผิวพรรณสะอาดสะอ้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับลูกค้าสามารถนะครับมาขับกลับได้เลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมหล่ออะไรเพิ่มเติมเพราะว่าฟิล์มเราก็ติดใหม่ให้เรียบร้อยครับรอๆอย่างนี้นะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะครับผมเริ่มจากโฉมหน้านะสวยมากเลยผมบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับผมไฟหน้าฮาโลเจนเพิ่มความสว่างไสวนะที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับลูกค้ามาดูนะครับผมตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กนะครับเดิมโรงงานนะน็อตยังไม่ขยับเลยนะครับผมตัวนี้ได้ยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะสี่เส้นเลยนะครับผมใช้ได้อีกยาวๆเลยบอกเลยว่าแน่นปึ๊กนะครับผิวพรรณนะครับสวยงามมากนะครับผมมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันนะตัวนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนเนาะตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะเรียบร้อยเลยนะครับผมมาพร้อมกับนี่มือจับเบ้าจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยเลยสวยงามนะครับคิ้วนะครับตรงกระจกเรามีให้เรียบร้อยเลยทั้งสี่ด้านนะครับผมสวยงามมากนะตัวนี้นะครับยางนะครับบอกแล้วว่ายางใหม่นะครับดอกยางยังเหลือเต็มๆเลยนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวนี้เลยเซ็นเซอร์สามจุดนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยเนาะนะครับผมดูรอบๆคันกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูภายในเพิ่มเติมนะบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับวิ่งน้อยนะตัวนี้นะนะครับเจ้าของเดิมนะครับเข้าศูนย์ตรงตลอดนะครับผมตัวนี้นะครับไปขับมาจากนะครับหนองคายเลยนะนะครับวิ่งเติมมาประหยัดมากเลยนะครับวิ่งชิวนะครับไม่มีปัญหากวนใจเลยแล้วเจ้าของนะครับไปออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เลยแบ่งปันให้เนื้อคู่ที่จะมาจับจองเป็นเจ้าของนะบอกเลยว่าสวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติมกันไปเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบอกเลยว่าสวยงามมากนะเริ่มจากนะครับประตูข้างก่อนก่อนที่ผมจะไปนั่งเนาะตัวนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะนะครับผม scuff plate นะครับกันรอยนะครับผมมีให้เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าสวยงามเนาะอ่ะครับมาดูเลขไมล์กันตัวนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับผมเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนกิโลไมล์แท้โรงงานนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยที่ออกแบบเป็นรุ่นเฉพาะของ Sportech เขาเลยนะครับกระชับมือนะครับออกทรงสปอร์ตนะตัวนี้แอร์เย็นนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะนะครับแอร์เย็นปกตินะครับทั้ง ซี ดี ทั้งวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็ตรงคอนโซลนี่บอกเลยว่าเดิมมากนะครับผมสะอาดสะอ้านนะผิวพรรณน้องภายในนะผมด้านบนนะครับผมยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะนะครับไม่ค่อยมีรอยเปื้อนนะเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะตัวนี้เป็น เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสวยงามนะออกแบบให้เข้ากับสรีระคนไทยนะครับผมที่ชาร์จแบตนะครับบอกเลยว่าลูกค้ามีเยอะแยะเลยนะครับซ่อนไว้ตรงนี้ก็มีนะ ยู เอส บี นะครับอักแล้วก็ตัวที่เสียบนะครับสำหรับเราต่ออ่าพ่วงเป็นตัวกล้องบันทึกนะครับเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับห้องโดยสารด้านหลังเนาะห้องโดยสารด้านหลังผมก็บอกเลยว่านะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยนะนะครับผมพิเศษนะครับตัวอเมร่าเนาะลูกค้าที่หลายๆท่านที่เป็นแฟนกับอเมร่านะก็จะรู้ว่านี่ตัวนี้เรามีตัวที่พักแขนด้วยนะครับหรือว่าวางแก้วก็ได้บอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับผมลูกค้านั่งไปธุระนั่งไปประชุมนะครับไปกับครอบครัวนั่งสบายมากนะครับเหยียดส้นสุดขานะตัวนี้นะที่วางแก้วตรงประตูข้างมีแล้ว ตรงกลางมีอีกสองนะครับตรงนี้เราซ่อนไว้อีกสองนะครับนั่งไปกับเพื่อนนี่ ใส่เครื่องดื่มสบายๆเลยนะนี่หรือว่าพับเก็บก็ได้นะเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามนะตัวนี้นะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับฟองน้ำยังแน่นปึ๊กเนาะสวยงามนะผิวพรรณบอกเลยว่าโดยรวมนี่ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันไปดูนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะตัวนี้พิเศษขึ้นมานะครับตรงกุญแจลูกค้าสังเกตดีๆนะนะครับเราไม่ต้องไปก้มให้เสียเวลานะเราสามารถเปิดจากกุญแจเราได้เลยนะครับบอกเลยว่ากว้างมากนะครับสุดแขนเลยนะตัวนี้นะเราไปสัมมนานะครับไปธุระนะครับหรือว่าจะไปปิกนิกกับครอบครัวบอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระก็คือ ครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับยางอะไหล่มีนะครับอุปกรณ์ครบผิวพรรณสวยมากนะครับยางอะไหล่นะยังไม่ได้ใช้เลยนะตัวนี้นะนะครับยังไม่ได้ใช้เลยสวยงามมากห้องโดยสารด้านหลังนะครับเออห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมเดิมๆนะน็อตยังไม่ขยับผมเนี่ยน็อตยังไม่ขยับเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามเนาะลูกค้าได้ไปนะครับใช้ไปอีกยาวๆเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูโครงสร้างกันเนาะนะครับมาดูเม็ดอาร์คกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะโครงสร้างเดิมๆนะครับผมอ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับน็อตเดิมๆโรงงานนะนะครับตัวนี้ เออลูกค้าได้รถที่สมบูรณ์มากนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมนี่สวยๆกริบๆอย่างนี้เลยลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกเลยนะครับอ่าด้านหลังเสร็จเรามาดูด้านหน้าต่อเลยนะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้เออเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เดิมๆโรงงานนะตัวนี้นะครับน็อตยังไม่ขยับนะน็อตเดิมโรงงานนะครับผมนี่อย่างที่ผมแจ้งไป scuff plate เราติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับกันรอยนะครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับได้ไปทั้งประหยัดทั้งกว้างนะครับนั่งสบายเนาะใช้ไปยาวๆเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังกันไปดูกันครับผม อ่ะเรามาดูขุมพลังของน้องกันนะครับเจ้าตัวนะครับ Sportech ปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะครับปี สองพันสิบแปด นะตัวนี้สามสูบนะตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพที่บอกเลยว่าห้องเดิมๆมากเลยรถคันนี้น็อตยังไม่ขยับสักตัวนะน็อตเดิมโรงงานนะครับผมน็อตเดิมๆนะคานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมๆโรงงานเลยนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แสดงว่านะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะตัวนี้นะยังมอกยังอยู่นะนะครับผม เนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ เครื่องยนต์นะครับอยู่ในสภาพที่สะอาดนะครับ ไม่เยิ้มนะครับผมน็อตยังไม่ขยับนะครับทำให้นะครับอัตราการทำงานนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ อัตราเร่งเนาะเร็วทันใจแน่นอนแล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โลลิตรได้นะครับ ลูกค้าเนาะทั้งประหยัดนะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องนะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ไปทำงานก็สามารถขนอุปกรณ์นะครับในการทำงานได้ หรือว่านักเรียนนักศึกษานะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมากนะครับผมคันเดียวก็คือเกินคุ้มเลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะ ส่งท้ายปีนะครับผมนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ไม่พอ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับต่ำสุด สองจุดเจ็ดเก้า และที่สำคัญนะครับผมรับส่วนลดสูงสุดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับของเรานะครับก่อนส่งมอบนะครับ มีพิเศษให้ด้วย มีขัดสีเคลือบเงาให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ safe safe นะครับโปรแกรม safe safe นะให้สองครั้งไปเลยนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับติดฟิล์มให้นะครับผมยางนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะปี ยี่สิบสาม นะครับผมอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวถังนะครับเครื่องเกียร์เรารับประกันโดยศูนย์ Nissan อุบลราชธานีเพราะเราเป็นโชว์รูมในเครือของ Nissan อุบลราชธานีนะครับผมเดี๋ยวผมบอกราคานะครับโปรโมชั่นนะครับ Sportech หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะครับโฉมหน้าหล่อๆเป็น minor change อย่างนี้นะครับไฟ daytime มาเรียบร้อยไฟหน้าฮาโลเจนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเพียงประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นต่อเดือนนะครับ ส่งยาวๆไปเลยนะครับผม กาแฟนะครับ จาก สอง แก้วเหลือวันละแก้วก็สามารถส่งค่างวดตัวนี้ได้นะครับ ลูกค้านะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สอง หก สาม หก หรือว่าอยากมาทดลองขับได้นะครับ ที่ดีโต้ยูสคาร์ติดกับสยาม Nissan อุบลราชธานี รีบมาจับจองเป็นเจ้าของก่อนที่เขาจะไม่อยู่แล้วนะครับผม ไปครับ